นะครับ สวัสดีครับเฮีย ผมก็จะมา เช็ค รายละเอียดให้ดูอีกรอบนึงนะครับว่า มัน ถูกต้องไหมจะได้ไม่ผิดพลาดอีกรอบนะครับผม มาดูจาก อันนี้คือเป็นด้านล่างเนาะด้านล่าง อันนี้คือด้านบน ครับด้านบนก็จะมีหูบนอยู่นะอ่ะมาเริ่มจากด้านล่างเลยจะได้ มาทางนี้ ตัวนี้จะเป็นความกว้างด้านเมตรสิบนะครับเมตรสิบเซนเนี่ยด้านเมตรสิบเนาะครับเนาะ1 เมตร 10ตัวนี้นะครับ ก็จะเริ่มวัดจากด้านล่างก็คือจากตรงริมเหล็กเลยนะครับขึ้นมา29 เซน29 เซนนี่คือช่างที่ร้านนะครับเขาฝากทีมงานขับรถผมมาบอก นะครับเป็น29 เซน ที่ผมทำให้เฮียมเป็น25แต่เขาอยากได้29นะครับ29 เซน แล้วก็ต่อด้วยตัวนี้ที่80 เซนมาดู80 เซนนะครับตุ่มที่ติดไปนะครับ80 เซน มันก็จะเหลืออยู่ด้านบน อยู่16 เซนกว่าๆ16 เซนครึ่งนะครับ 16.5 นะครับตัวนี้ก็ 16.5 16.5 ครับ นะครับส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างเอาวัดให้ดูคร่าวๆเลย ด้านข้างก็ได้อยู่13 เซนนะครับ13 เซนเยอะอยู่ นะครับด้านข้างนะครับด้านข้างซ้ายขวานะครับเท่ากัน แล้วก็ ความสูงของเต้านะครับความสูงเต้า เอาชัวร์ๆเลยนะครับอันนี้คือไม้บรรทัดวางก็คือเรียบนะครับเรียบดีมากเลย ตัวนี้มันเต้ามัน15 เซนเนาะความหนาของเนื้อปูน15ผมจะทำหย่อนไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันชนแบบในนะครับมันก็จะอยู่ที่ 14.8 นะครับ 14.8 ทั้งสองหน้าเลยนะ นี่ 14.8 นะครับจะหย่อนไว้ เวลาประกอบเข้าจริงมันก็จะไม่ชนด้านในนะครับ มันก็จะมีช่องนิดนึงนะครับมิล2 มิลนะครับ ก็โอเคนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ช่างที่ร้านของเฮียเขาฝากให้ใส่ตัวนี้ให้นะครับใส่ไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นหูไว้เวลานั้นรถเครนยกนะครับตัวนี้ผมใส่ไว้ด้านบนทั้ง4ชิ้นเลยนี่นะครับนี่ อีกชุดหนึ่งนะครับที่ประกอบเสร็จแล้ว ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ นี่ ไปยกเขาขอมานะครับ ก็ได้ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้ว นะครับถูกต้องนะครับถูกต้องมาซูมดูตรงนี้ให้เฮียแกดูหน่อย ถูกต้องนะครับคือด้านเมตรสิบนะครับด้านเมตรสิบ นี่นะครับ ติดเต้าด้านเมตรสิบนะครับ ทางนี้เมตรสิบมองเห็นเต้าด้วย นี่ ด้านเมตรสิบนะครับ โอเคนี่นะครับทุกอย่างถูกต้องนะครับขึ้นมา29แล้วก็ติดตุ่มแล้วก็ตุ่มข้างบนก็จะเหลือ อยู่15 16 เซนนะครับ โอเค ให้เฮียดูแบบก่อน ถ้ายังไงเราก็จะได้จัดการส่งให้นะครับ เร่งให้เต็มที่แล้ว <laughs> ไปพ่นกันสนิมให้ก่อนนะครับผม ผมทำให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเฮีย ไม่มีการแก้นะ ผมทำใหม่เลยนะครับ ตัวนมก็ทำให้ใหม่เลย อันนี้ตัวนี้จะเป็นของเดิมนะครับ ของเดิมมัน ผมตัดสินใจทำให้เฮียใหม่เลย จะได้ไม่ต้องเละเทะนะครับ งานมันจะได้ไม่เละนะครับ แก้มันเละนะครับ ผมก็เลยลงทุนทำให้เฮียใหม่เลย จะได้จบๆไป จะได้เสร็จๆไป
โอเค
ครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ